สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เจอกับคุณครูในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านkuwingอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเจอกับคุณครูสวิยะกรินาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้กำเนิดราชวงศ์พระร่วง อ่าจุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้จุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้หนึ่งเพื่ออะไรเอ่ย นักเรียนสามารถอธิบายพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สอง มีทักษะการแก้ปัญหา สาม นักเรียนนำพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มาปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้อ่าต่อไปนะคะเรามาดูกันเลย อ่ารูปแรกมา วันนี้ครูเอาแค่รูปเดียวที่จริงมันเยอะมาก อ่ารูปนี้ก็คือรูปของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะจากภาพ ดูนะคะพ่อขุนอินจากภาพนักเรียนรู้จักสถานที่แห่งนี้หรือไม่ นักเรียนลองจินตนาการว่าในอดีตอาณาจักรสุโขทัยเคยเป็นอย่างไรนักเรียนเคยทราบหรือไม่ว่าพระมหากษัตริย์องค์ใดเป็นผู้สถาปนา พระราชวงศ์พระร่วงขึ้นอาณาจักรสุโขทัยมีลักษณะปกครองอย่างไรก็คือดูนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์รูปนี้ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัยเสวยราชสมบัติตั้งแต่พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวต่อไปนะคะเรามาดูพระราชกรณียกิจกันเลยพระราชกรณียกิจก็คือก่อนก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยสถาปนาเป็นราชธานีทำศึกสงครามเพื่อป้องกันและขยายอาณาเขตร่วมกันอะไรคะป้องกัน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ส่งทูตไปลังกาสุกลังกาเพื่อพร้อมกับคณะทูตเมืองนครศรีธรรมราชอ่ะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่สองนะคะ อ่ะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ผู้กำเนิดพระ ผู้กำเนิดราชวงศ์พระร่วงอาจมีกี่ตอนนะคะมีสามตอนเดี๋ยวครูจะแนบหลังจากคลิปนะคะ อ่ะตอนที่หนึ่งให้นักเรียนเลือกว่าพระมหากษัตริย์ ว่าพระมหากษัตริย์ใช่ไหม มีพระนามว่าอะไรอ่ะตอนที่สองก็ให้นักเรียนกาถูกกาถูกผิดข้อที่ถูกต้องนะคะข้างหน้าส่วนตอนที่สามก็คือพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ไปอย่างเช่นสถาปนาเป็นราชธานีใช่ไหมคะอ่าสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับสุโขทัยร่วมกันอะไรคะป้องกันอะไร พ่อขุนผาเมืองต่อลูกอะไรเอ่ยอ่า ใส่ไปให้หมดนะคะอ่าวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ ในคาบหน้าหรือเปิดเทอมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เจอกันในออนไซต์หรือว่าออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ